สวัสดีกันตอนแรกๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาบุกมาสองมือเต็มๆพี่น้องสำหรับการขนขี้ไก่ออกจากคอกนะครับเนี่ย บ่ได้น้อยๆเด้อพี่น้องได้ได้หลายตันอยู่ว่าแต่มันเป็นมอสิบตันตัวนะครับ เป็นขี้ไก่ฟางข้าวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นขี้ไก่แกบขนออกมาโดนแล้วนะครับย่อยดีแล้วพร้อมจะนำไปใส่ส่วนตัวนี้เพิ่งขนออกมาแล้วนะครับพี่น้อง อาสาเหตุที่ขนออกมาก็เนื่องจากว่า พายุเข้า ฝนตกน้ำไหลเข้าคอกไก่นะครับ ปกติฟางเขาที่เอาไปห้องนะครับ เมื่อมันยุบตัวลงไปเขาก็จะนำฟางตัวไม้ไปไปปูเป็นสั้นๆสั้นๆสั้นๆนะครับ เพื่ออ่าบ่ให้มันเสือเอ่อบ่ให้มันแฉะบ่ให้มันชื้นนะครับ แต่พอเจอน้ำไหลเข้าไปนะครับบ่ว่าสั้นใต้สั้นเทิงสั้นใดแฉะน้ำกันเบิด กินอบขึ้นมาปะเนี่ย อืมนะครับไก่จำพึ่งฟังพึ่งฟังฟังเนื่องจากว่าแอมโมเนียม กินแอมโมเนียกินขี้ไก่กินหยังสารพัด เพียช่วยมาไปเขาร้านกาแฟผมกินขี้ไก่ <laughs> สดกาแฟอยู่ดีๆขี้ไก่ห้วยมาเบิดอารมณ์ <laughs> ซุมมานั่งตกปลาบ่ได้ปลาย้อนขี้ไก่เหม็นเนี่ยแหละก็เลยต้องเอาออกนะครับพี่น้อง ขนออกมามาไว้พี่ละนะครับ อ่ะ นะครับ มากเอาบ่แม่นเอามาถิ่มเบอร์ซื่อๆได้พี่น้องต้องเอามากอง ให้มันถือสุขาลักษณะ การกองปุ๋ยหมักนะครับพี่น้องนะครับอ่าพี่น้องคงจะเคยเห็นปุ๋ยหมักจากสูตรแม่โจ้ สูตรบักกับกองเนาะเขาจะกองให้เป็นสันแหลมๆคือจังซี่พี่น้องให้เป็นสันแหลมๆสามเหลี่ยมหนาจั่วสามเหลี่ยมนะครับ ความสูงไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับถ้าสูงเกินหันไปก็ นะครับความชื้นขึ้นบ่ถึงเนาะนะครับ ความชื้นขึ้นบ่ถึงจุลินทรีย์ขึ้นบ่ถึงนะครับเฮ็ดให้ย่อยสลายยากอ่ากองประมาณเมตรเมตรยี่สิบนี่พอดีนะครับพี่น้อง นะครับสันเขาจะเขาจะแหลมๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนวัสดุวัตถุดิบต่างๆเขาบ่ต้องผสมพี่น้องเนื่องจากว่ามันผสมกันเรียบร้อยแล้ว มันผสมแต่อยู่ในคอกพุ่นนะครับ เราเอามากองไว้ กับปล่อยให้จุลินทรีย์เขาย่อยบัดนี้นะครับพี่น้อง ปล่อยให้จุลินทรีย์ย่อยนะครับ เอาก็มีหน้าที่อำนวยความสะดวก เป็นผอส่วนตัวบัดนี้เป็นผู้อำนวยการอำนวยการกองปุ๋ยหมัก อำนวยการแบบใดที่หนึ่งละอำนวยความสะดวกให้กับจุลินทรีย์ โอ้ยลูกพี่คือส่งแหงแท้ย่อยบ่ดีแล้วเว้ยเติมน้ำเข้าไปให้ โอ้ลูกพี่ไนโตรเจนบ่อยากพอเว้ยย่อยยาก บ่มีพลังงานซะยูเรียหว่านเข้าไปให้แต่ในกรณีไอ้ ไอ้ ฟางข้าวมูลไก่เนี่ยครับยูเรียหลายอยู่แล้วนะครับเพราะตอนคนต้องมาก็แสบดังเห็นๆอยู่ นะครับบ่จำเป็นต่อมาก็โอ้ยอากาศร้อนพ่นลูกพี่ระบายอากาศให้แน่ๆซะเราก็ต้องทำการระบายอากาศโดยการ เสียบ ท่อระบายอากาศเข้ากลางๆเดี๋ยวต่อไปจะได้นำมาเสียบพี่น้องส่วนนี้มันบ่แดดเพิ่งขนออกมาอ่าเบิ่งลู่ทางเบิ่ง ระยะซะก่อนนะครับพี่น้อง นะครับต้องเบิ่งนะครับเพื่อให้การย่อยสลายเป็นไปแบบ สม่ำเสมอย่อยเร็วย่อยดี บ่แม่นว่าออกมาแล้วไปคุ้มเร่งให้เขาย่อยได้พี่น้องไปเร่งไปสั่งเขาบ่ได้เด้ต้องย่อยเด้มึงต้องย่อยเด้ย่อยเด้อซั่นเฮาก็ไปสั่งบ่ได้นะครับการย่อยสลายเป็นหน้าที่ของจุลินทรีย์บัดนี้เขาจะย่อยดีหรือบ่ดีก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่กับการดูแลของเฮา ขึ้นอยู่กับการอำนวยความสะดวกของเฮาว่าเถอะพี่น้อง บ่แม่นเอามากองไว้แล้วเอาหน้าที่ย่อยเป็นหน้าที่สูเด้อ พอย่อยเป็นปุ๋ยเรียบร้อยหน้าที่เอาไปใส่กับเอาไปขายมาของกูซั่นบ่แม่นเนี่ย <laughs> จุลินทรีย์มันได้ยินไปตีแขวเอาเด้อเนาะโอ้โธ่เว้าขี้ไล่แท้สิว่า นะครับเฮาต้องเบิ่งนำเขานะครับย่อยจังใดลางเทื่อย่อยบ่ดีสาเหตุมาจากหยังนะครับ ต้องคอยเบิ่งแต่ลักษณะนี้จะบ่ได้กลับกองพี่น้องนะครับจะไม่กลับกองนะครับเขาจะปล่อยให้เขาย่อยไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับเพียงแต่เบิ่งว่า ความชื้นพอบ่เจ้าใน แดดเปรี้ยงเปรี้ยงมานี่อาจจะมีการแห้งการหยังพอน้ำระเหยไปเขาก็ต้องเบิ่งความชื้นให้เขา นะครับ <coughs> สังเกตว่าถ้ามีการย่อยเกิดขึ้นไอ้หญ้าอยู่รอบๆนี่จะเหลืองเนี่ยบัดนี้รอบๆกองปุ๋ยนี่จะเหลือง มันเป็นหยังจังเหลือง กันเว้าตามภาษาพื้นบ้านเขาคือมันเข้มปุ๋ย จริงๆไอ้ที่มันเหลืองนั่นก็คือการที่ จุลินทรีย์ในกองปุ๋ยนี่ดึงไนโตรเจนที่อยู่รอบๆตัวนี่ไปใส่เป็นพลังงานในการย่อยนะครับเฮ็ดให้พืชที่อยู่รอบๆกองปุ๋ยนี่ขาดธาตุไนโตรเจนเด้จังแสดงอาการเหลือง บางชนิดก็ขาดแห้งแล้วก็ตายก็มีนะครับ แต่ถ้าเฮาเข้าใจว่ามันเข้มปุ๋ยจริงๆมันบ่เข้มนะครับ มัน ดึงเอาไนโตรเจนไปย่อยเพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยปุ๋ยมากลักษณะนี้เนี่ย จะใช้ไนโตรเจนเป็นพลังงานนะครับพี่น้องเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ต้องการอากาศต้องการแสงนะครับในการย่อยนะครับกลุ่มนี้นะครับ ถ้าอากาศดีอากาศในกองปุ๋ย ระบายทั่วถึงดีนะครับการทำงานการย่อยสลายก็จะดีนะครับมันจะบ่คือกันกับจุลินทรีย์กลุ่มที่ย่อยสลายแบบความชื้นสูง นะครับกลุ่มนั้นจะเป็นกลุ่มที่ผลิตกรดอินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสง ไม่ต้องการอากาศนะครับกลุ่มนั้นครับเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มย่อยปุ๋ยแบบนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งส่วนมากจะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มเส้นใยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นพวก ยีสต์เป็นพวกล่าเป็นพวกไมคอไรซ่าฟังใจเป็น อ่าหลายๆตัวนะครับที่ทำการย่อยอยู่นี่นะครับพี่น้อง ต่อไปเขาก็มีแต่หน้าที่มาเบิ่งนะครับ ปะปะลืมๆไปได้เจ้าหน่อยประมาณ ตัวละเกี่ยวเข่าก็คงจะพอดีนะครับคงจะพอดีได้นำไปใส่แล้วบัดนี้นะครับหลังจากมันย่อยดีแล้วก็จะคลุกใส่กับไอ้ กองขี้ไก่แหละทั้งฟางเขาทั้งขี้ไก่คลุกใส่กันเป็นปุ๋ยนะคาดว่าได้ปุ๋ยหลายตันเติบอยู่นะครับ ใส่ก็ใส่ขายก็ขายใส่ตัวบัดนี้นะครับพี่น้อง <coughs> แต่ช่วงที่กำลังย่อยนะครับกับเบิ้งซอยนะครับเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับจุลินทรีย์คือจังที่เว้าไปนะครับพี่น้อง อ่าได้หลายเติบอยู่เลยนะครับ ขนอยู่สองมือลอยเบิดพี่น้อง ปวดกระดูกกระเดี่ยวเบิดโดนๆจะไม่เฮ็ดงานหนักเทื่อนึง หน้านวลพองย่องย่อยก็แหลก็มอง <laughs> ยายแก้วบ่ได้มาขนน้ำเด้อบาดเนี่ยนะครับยายแก้วบ่ได้มาเฮ็ดน้ำแล้ว บ่ได้ขุดได้หยังทวนๆคือแต่เก่าแล้วเพราะว่าเพิ่นไปร้อยไม้ดึงนาให้นาตึง ไปแต่งคิ้วสิไปเสริมจมูก มันคือจะได้บุนี่ <laughs> อยากงามว่าซั่นอ่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะนะครับสำหรับชาวทุ่งเฮ็ดให้ฟรีก็บ่เอาก็เถอะ มาเขาสิไปร้อยไม้ให้มาเขาสิไปดึงนายบ่เอาฮะ แถมเงินให้พร้อมก็บ่เอานะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเรื่องของสังขารมันเป็นไปตามธรรมชาติตึงมื้อนี้มื้อหน้าก็ย่อนอีกนะครับพี่น้อง ไปดึงอีกต่อไปก็ย่อนอีกเพราะว่าอายุสังขารมันบ่เป็นของเที่ยงแท้นะครับ มันเหี่ยวมันแห้งไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เบิดเนาะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่านานาจิตตัง ก็บ่ได้รับผู้ใดเฮ็ดได้ก็งามก็ดีอยู่ดอกว่าเอา ยายแก้วสิบ่มาขุดมาตึงตังตึงตังคือเก่าแล้วบัดนี้เพิ่นสิกลายเป็นคนงามแล้วว่าเถอะ <laughs> ชาวทุ่งเราสิลุยบัดนี้ นะครับบ่ย่านเหี่ยวบ่เกี่ยวกับเหี่ยวว่าแต่อันอื่นอย่าเหี่ยว <laughs> นะครับเอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้ก่อนเอาพาพี่น้องมาเบิ่ง มูลไก่ฟางข้าวเนาะพี่น้องเนาะนะครับได้มากองไอ้เนี่ยมาเฮ็ดเป็นปุ๋ย นะครับเดี๋ยวมันเม็ดแดดมันหยังกะมันจะ มาเบิ่งนำกันนะครับ <coughs> จะพาพี่น้องมาอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับเอาไว้จะใส่ปลูกผักช่วงหน้าแล้ง หน้าเกี่ยวหน้าหยังเฮาก็มีปุ๋ยบำรุงดินมีปุ๋ยใส่แปลงผักเฮาตัวบาดบ่ต้องซื้อแล้วพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ